You make me feel a little higher. The things you do, they make me higher. You make me feel so
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้SisPla จะพาไปเที่ยวที่สมุย ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ จะเป็นทริปสมุย สาม วัน สอง คืน คือเราจองทริปนี้ไว้นานมากแล้ว แต่ว่าเราอะโดนเลื่อนด้วยสถานการณ์โควิด ตอนนี้เราก็จะได้บินกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลังจากที่ประเทศไทยของเราเปิดประเทศแล้ว แล้วก็คลายล็อกดาวน์ต่างๆแล้วเนี่ย การท่องเที่ยวต่างๆจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลย ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ล่วงหน้าเลยนะจ๊ะ ไปจ้า ดูสิ โล่งมาก ไม่มีผู้คนขวักไขว่เหมือนเมื่อก่อนเลย โล่งมากจ้า คุณเจนไหมคะไปเที่ยว
อืม
ไม่ได้เที่ยวนานแล้วนะ
นานมาก เดี๋ยว
แต่บรรยากาศมันไม่เหมือนเดิมอ่ะดูดี
สักพักหนึ่งอ่ะ
โอ้ยสุวรรณภูมิที่แบบคึกคักเป็นแบบนี้อ่ะ จ้า เราจะมาตามหาข้าวต้มมัดในตำนานกัน เขาบอกว่าข้าวต้มมัดของบางกอกแอร์อร่อยมาก ซึ่งก็ไม่เคยกินเหมือนกัน เธอมันไม่มีใครเลยอะ
แบบนี้
<laughs> วี ไอ พี มากจ้า ปึ๊บนี่ไงข้าวต้มมัดในตำนาน แล้วก็มีขนมปัง กระจุบกระจิบ เราก็จะมีโซนกาแฟอยู่ฝั่งโน้น นี่จ้ะ ลองท้องเบาๆไปก่อน กินดิ กินเลย ไม่มีใครเลย ถอดแมสได้อย่างสบายใจ เมื่อกี้ทางสายการบินก็เรียกให้เราไปโชว์ ใบหลักฐานว่าเราฉีดวัคซีนหรือยังนะ
มาละ
ต้องครบสองเข็มด้วย คือสนามบินสมุยแล้ว เดี๋ยวจะรอรถที่โรงแรมเขามารับนะ เราพักกันที่เมลาตีบีชจองกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันมา เดี๋ยวจะไปดูกันว่าโรงแรมจะสวยขนาดไหนกัน
อืมมัน
Welcome drink ชามะลิไหม
ใช่
หอมหอม ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่กันที่ เมลาตีบีชรีสอร์ทแอนด์สปา ติดกับริมทะเลเลย ตรงนี้รู้สึกว่าจะเรียกหาด หาดท้อง ท้องอะไรวะ หาดท้องสน เออ เมื่อกี้เราออกไปรับรถมอเตอร์ไซค์มา เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ห้องของเรา เราจะถ่ายให้ดูว่าห้องที่เราจองมามีความ private ขนาดไหน ที่นี่รีสอร์ทออกแบบสไตล์บาหลีบาหลี แบบเมลาตีภาษาอินโดนีเซีย แปลว่าดอกมะลิ นี่คือห้องของเรา สี่ศูนย์เก้า เป็นห้องแบบ private pool villa นะจ๊ะ
เอ๊ะแต่ไม่มีสิ่งที่ตัดใจ
เออใช่ มันอยู่อีกสระหนึ่งนี่นา นั่นไง นั่นไงตรงนั้น นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะสั่งเป็น floating breakfast มาที่นี่นะจ๊ะ ไปดูในห้องกัน เข้ามาถึง ตรงกลางก็จะเป็นห้องน้ำก่อน ดูห้องน้ำก่อนเลยละกัน นี่ห้องน้ำมี bathtub มี bathtub แล้วก็มีโซนของสุขา มีห้องน้ำไง
ไม่ใช่ตรงนี้
นี่ ไง ก็มันเป็น rain shower นะ แต่ต้องปิดประตูไม่งั้นได้ยุงเข้าแน่เลย
มีแฟชั่นด้วย
นี่มีแบบสองอ่างนะจ๊ะ his and her amenity ในห้องน้ำก็จะมีประมาณนี้ อ่า มีให้ด้วย อันนี้ต่อไปเป็นแบบโซนรับแขก โซน living นะจ๊ะ ปึ๊บ อ่า ถอดแมสได้แล้วนะเธอ อันนี้ เปิดไป เอา
ลองจบเลย
ชวิป นี่ลงสระได้เลย ไปดูห้องนอนกัน นี่คืออะไร นี่คือห้องนอน แล้วก็มีเดเบตด้วย แล้วถ้าหันมาทางนี้ก็เป็นวิว นี่ก็คือห้องของเรานะ เราได้ทำ room tour ให้ทุกคนได้ดูแล้ว เราพักที่เมลาตีบีชเป็นเวลา สามวัน สอง คืนนะ ก็วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า พฤศจิกา เราจองผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันมา เขามีราคาแบบโปรดีๆมากเลยแบบเหลือแค่ห้องละแบบไม่ถึง สองพัน นะเพื่อนๆ ลองไปดูกันนะ เพราะว่าในแต่ละเดือนแต่ละโปรอะราคามันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ นอนสองคืนขึ้นไปเนี่ยจะมีรถรับส่งทั้งขาไปและขากลับจากสนามบินเลย แล้วก็มีอาหารเช้าให้ฟรี มีเครดิตรีสอร์ทคืนให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็สามารถสั่งเป็นอาหารสั่ง afternoon tea ได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคูปองของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเข้าอีก หกร้อย บาทต่อวันนะ ก็ตอนนี้เที่ยงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวข้างนอกกัน ซึ่งเราเช่ามอเตอร์ไซค์ไว้นะคะ วันละ สองร้อย บาท ก็เดี๋ยวขับไปแถวๆนี้ค่ะ ไม่ไกลมาก เพราะว่าทริปนี้ไม่ได้แบบเน้นเที่ยวอะไรมาก เน้นมาพักผ่อนนอนชิลๆค่ะ นี่ค่ะ ทะเบียนเหมือนคันที่บ้านเลย
อืม
ใช่ป่ะ สลับกันใช่ป่ะ
You make me feel a little higher. The things you do, they make me higher. You make me feel so
อยู่ที่ไหนคะ
ร้านข้าวหอม
ร้านข้าวหอมจากที่พักไม่ไกลนะ เราจะไปกินมื้อกลางวันกัน เขาบอกว่าเป็นร้านแบบพื้นบ้านชื่อดัง ขับมาก็ไม่ไกลเนาะจากที่พักประมาณแบบหกเจ็ดนาทีเอง มีอะไรกินนะ อันนี้เป็นไข่เจียวไข่เม่นนะจ๊ะ เขาบอกว่าของเด็ดที่นี่ อะไรนะ ต้มยำซีฟู้ดน้ำข้น
ใช่ไหมครับ
กุ้งผัดพริกเกลือ เราจะมาชิมว่าไข่เม่นนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าเคยกินแต่ดิบๆอ่ะ อันนี้มันสดอ่ะ ดูกุ้งผัดพริกเกลือดิ ใหญ่มากอ่ะ รอคนแกะกุ้งให้แหละ
You make me feel a little higher. The things you do, they make me higher. You make me feel so
เรากำลังจะไปซัมเมอร์ เอ้ย ไปโคโค่แทม คาเฟ่สุดฮอตของสมุย ก็คือเราขับรถมาจากร้านข้าวหอม มาไม่ไกลนะ ก็ถึงแถวย่านบ่อผุดละไปจ้า อันนี้คือซัมเมอร์โคโค่แทม เนี่ยวิวดีนะ
กาแฟ
วิดีโออยู่ อันนี้เป็นอะไรนะ ไอ
ไอ้เปเปอร์มินต์
เล เปปเปอร์มินต์ไอเลไอเลมอน อันนี้เป็น blue almond นะจ๊ะ
แต่ดูเหมือนอัญชัน
You make me feel a little higher. The things you do, they make me higher. You make me feel
ฝนลงเม็ดแล้ว อะไรนะ อยู่ที่วัดพระใหญ่ พระใหญ่อะไรวะ เขามีชื่ออยู่นะ ไปจ้ะ รีบไปไหว้พระก่อนเร็วฝนลงแล้ว
ลงรักนะ
ถึงวัดก็ ฝนตกพอดีเลยจ้า อันนี้ก็คือ มีผีเสื้อสมุทรพระอภัยมณีด้วยเห็นเปล่า นี่
สุดสาครด้วย
สุสาครขี่มังกรอยู่ ขี่ม้านิลมังกรอยู่ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดปลายแหลมจ้า เมื่อกี้วัดพระใหญ่คือไปถึงฝนตก แล้วพอออกมาก็คือ แดด แดดออกแล้ว
You make me feel a little higher. The things you do, they make me higher. You make me feel so.
Day สอง เพิ่งผ่านการฝนตกไปเมื่อกี้ แปดโมงครึ่งแล้ว เรากำลังรออาหารเช้าลอยน้ำของเรา Floating Breakfast จะมาเสิร์ฟตอนเก้าโมง สงสัยได้กินไปฝนตกไปแล้วเนี่ย จ้า เขากำลังจัดเซตให้เราอยู่ Floating Breakfast วันนี้ มื้อเช้าของเราวันนี้จ้า เมื่อกี้พี่โรงแรมเขาจัดเข้ามาจัดให้เลยนะ นี่น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์ลากไปกินในน้ำจ้ะ เอาละครับ คอนเทนต์ รอ รอถาดนี้มันลอยไปตรงนี้นะจ๊ะ จะได้ถ่ายรูปไหมจ๊ะ จับไว้นะจ๊ะ อ่ะเอารูปเดี่ยวเธอก่อน
You make me feel a little higher. The things you do, they make me higher. You make me feel so.
ยังกินไม่ถึงไหนล่ะ ฝนตก ฝนตก กินในน้ำไม่ได้แล้ว เราจะไปไหนกันคะ
ไปสระว่ายน้ำส่วนกลาง
ที่อยู่ใกล้ๆกับห้องเราใช่ไหม
ใช
แน่
่
เราจะออกประตูลับจ้ะ ไป ออกประตูด้านข้าง
อย่างนี้นะ เดี๋ยว
ปึ๊บ ถึงเลย ไปเล่นน้ำกันไม่มีใครเลยดูสิ ไปจ้ะเขาบอกสระนี้ลึกนะ
You make me feel a little higher. The things you do, they make me higher. You make me feel so
ไปจ้ะ เราจะออกไปทำกิจกรรมทางทะเลกัน เราจะไปพายเรือคายักไปเล่น paddle board
เลือกเลือกอะไรดี
ไปทางนี้ดีกว่า จะไปดูกันว่าจะได้สักอย่างไหม แถม
อย่างมากได้เล่นน้ำ
แถมตอนสี่โมงเย็นจอง afternoon tea ไว้อีก รู้สึกว่ากิจกรรมแน่นมากอืมจ้ะเราจะไปพายเรือกันจ้ะ แต่พี่เขาบอกว่าให้พายอยู่แถวๆนี้พอเพราะวันนี้น้ำมันแรงแล้วก็ลึกด้วย ไปพายไป
<laughs> น้ำเข้าปาก
<laughs> เธอพายเธอพายฉันกินแรงเธออยู่ เธอไม่เอาไปลึกๆนะมาแล้วค่ะ
ดูกัน
นี่มาจะลองด้วย ที่สำคัญข้างล่างน่ะ มันเป็นไอติมนะ มันจะละลายก่อนนะมัวแต่ถ่ายรูปแต่ก็ต้องถ่ายก่อนนะจ๊ะ
มะพร้าวสดเลยกินมะพร้าวสดนะมีกากอยู่นะ
นี่อุ้ยเยอะไปแล้ว เหนียวมะม่วง
กินแต่มะม่วงไม่กินข้าวเหนียว
<laughs> แน่นแล้ว วายดีไหมคะ คิวนะ เรากำลังมาดินเนอร์ริมทะเลจ้า เราสั่งเป็นแบบเซตเนาะ อาหารเป็นคอร์สเซตมา อันนี้เป็นออเดอร์เพิ่งมานะจ๊ะ เป็นอะไรเนี่ย มองไม่ออกเลยจ้ะ ขอไฟหน่อยค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลากับต้มยำ
ต้มยำ ที่มาทะเลกับฮาวา Enjoy นะครับ
ค่ะอ้าวไม่ขอเมนูเครื่องดื่ม
อ่า ได้ครับขอเมนูเครื่องดื่มหน่อยฮะ
พอได้
นี่เป็นพิซซ่านั่นเป็นสปาเกตตี้นะจ๊ะ ต้มยำแล้วก็ปีกไก่ทอด
ได้
You make me feel a little higher. The things you do, they make
ฮัลโหล day สาม ตอนนี้แปดโมงละ เราจะออกไปกินอาหารเช้ากัน ที่ ห้องอาหารเดอะวิวตรงริมชายหาด แต่ว่าตอนเนี้ยฝนตกแต่เช้าเลย ออกประตูไงอะประตูมันแคบอะ
ไม่สดเลย
อันนั้นเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหยุดถ่ายก่อน ฝนตกชุ่มฉ่ำไปหมดเลย เป็นข้าวต้มเบาๆ กินขนมปังเหรอ
เอาตรงไหน
วางเลย มื้อเช้า หอมไหมจ๊ะ ยัสมิน ของฉันเป็น English breakfast bye bye แล้ว กลับบ้านกันละจ้ะ เลี้ยวขวา เตรียมตัวกลับบ้านละจ้า เช็คอินเรียบร้อยแล้ว คือมีที่แบบนี้ให้ช้อปปิ้งนะจ๊ะ ก็คือสนามบินเงียบมาก จะหาซื้อของฝากเป็นกาละแมยังไม่มีเลยจ้ะ นน ร้านรวงยังไม่เปิดเลย เงียบ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินสมุยแล้ว เดี๋ยวจะเดินทางกับกทมกัน ก็ปิด vlog ไว้ที่ตรงนี้เลยละกันเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมพบกันใหม่ vlog หน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย